พี่เอาผมมาอันโทนี่นี่
เฮ้ยผมพี่เหมือนกันน้องพี่อันโทนี่
นี่ก็ตานี่เหมือนกันอะ
เฮ้ย
ก็อันโทนี่เหมือนกันนะ
ขึ้นมาเป็นนิ้วก้อยในหานะ เอาละครับวันนี้อยู่กับ Hell Divers สอง นะครับกำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับเป็นเกมที่เรานั้นจะได้ตะลุยบนดาวนะครับแต่ละดวงดาวนะครับก็จะมีสัตว์ประหลาดมีตัวเอเลี่ยนต่างๆมากมายมีหุ่นยนต์เครื่องจักรต่างๆนะครับที่เรานั้นจะต้องไปจัดการนะครับซึ่งแต่ละดาวนะครับก็จะมีการ random ภารกิจมาให้เราด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะครับทหารอวกาศในพวกเรานะจะไปลุยดาวอะไรและเจอเข้ากับอะไรบ้างนะครับวันนี้มีผมแบ็คพี่ไอซ์พี่ย่านะครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนยานนะและตรงนี้นะครับเป็นจุดควบคุมยานนะครับ เรามาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนนะครับในจุดแรกนะอันนี้ก็เป็น Orion Sector Quest นะครับเขาให้เรานั้นควบคุมการระบาดของ Terminid ก่อนที่แมลงจะแพร่กระจายเหมือนตัวหลักครับ sector หลักจะเป็น Orion แต่ว่าข้างในนั้นอาจจะมีดวงดาวบริวารของเขาอยู่นะแล้วก็ดาวนี้เหมือนจะเป็น quest หลักที่เราว่ากันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยเฮ้ยมันมีพื้นที่ให้เลือกลงด้วยพี่
ขอที่อันตราย
มีมุมตรงไหนบ้างแบบดู
เฮ้ย
อันตราย
ดิตรงไหนมีแบบแปลกๆอ่ะ
ตรงไหนก็ได้พี่ได้หมดอ่ะ
ผมว่าจุดนี้แล้วกันจะได้แบบไม่ใหญ่มากนะโอเคไปกันเลย ออกยานวู
กูไปห้ลายคนจัง
ไม่ไปคันเดียวกันวะเปลืองน้ำมันเอาล่ะมาถึงแล้ว
อ่าถ้าเราจะลงนี่ตรงนี้พี่ตรงผมนี่ตรงผมนี่
ใช่เหรอโอ้นี่ไงนี่ไงจุดลงจุดลงเอาล่ะไปกันเลย
มาพี่
ลงได้ที่เราสองคนปะ
ไม่ไม่ฝั่งขวามีอีกฝั่งขวามีอีก
อ่ะมีฝั่งขวาด้วยพี่ไปเราต้องเลือกจุดลงแบ็คเลือกจุดลงตรงข้างนอกดีกว่าข้างในมันไม่ค่อยเนี่ยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ไปเลย
ตรงตรง อ่ะลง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 เหมือนเราจะต้องเตรียม supply ไปนะครับมีที่เตรียมไปเป็นทิ้ง
นี่ก็
bomb แล้วก็มี supply พวกกระสุน เอาล่ะนะครับตอนนี้พวกเราโดนส่งลงไปทำภารกิจเรียบร้อยนะครับ
เสร็จยังภารกิจอ่ะ
แล้วทีนี้คือเขาออกยานแล้วทีนี้ไปละเดี๋ยวนั่งแก๊ปกลับก่อน
ผมคิดถึง
เนี่ยครับ
น่าจะมีเรียกอยู่นะ
อู้
โอ้ชอบ
เอาล่ะมาถึงยังพื้นแล้วนะครับ
โอ้โหโคตรใหญ่
โอ้ย
เช
เยอะแมปโคตรใหญ่อะ
ด นี่ไง
มืดจัด ภารกิจบอกว่ากำจัดผู้บัญชาการบลอดนะครับหัวหน้าแมลงอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะลองสำรวจแมปดูก่อนนะครับตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเอ้ยพี่ทำอะไรอ่ะน้องเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่งั้นเสียงสาวแตกอะนะ
พี่ทำอะไรอ่ะ
เสียงเสียงโดดลงมามันเจ็บแล้วมันอ้าว
เอาล่ะตอนนี้เราสามารถเปิดดูแผนที่ได้นะครับว่าจุดไหนนะผมคิดว่าข้างหน้าเรานะน่าจะเป็นจุดที่เรานั้นจะต้องไปทำภารกิจนะแต่ว่าเดี๋ยวเราฟาร์มอะไรก่อนนะครับ
ปิดฟาร์มเลยมันมาแล้วน่ะ
วีตัววี
เอาล่ะ
ยิงเลยยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
มี พวกกีกี้มาแล้วนะครับนี่จัดการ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 เลย
เออ
อันนี้
ตาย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 ่
นี จัดการจัดการ อันนี้คือคือเหล่าแมลงที่อยู่บนดาวแห่งนี้นะครับ
โอ้โหเชี่ยแรงมาก
โอ้โหเอ้ยอย่าไปใกล้นะแล้วก็เกมนี้ครับมี damage ที่ยิงเพื่อนได้นะบางทียิงปืนอ่ะ
เฮ้ยมาอีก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 
ว่าแล้วกูยิงมึงญาติที่โดนมึงเมื่อกี้
โอ้ยเชี่ยแรงมาก
วิ่งเลกอ่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
เดี๋ยวไปฟาร์มแล้วพี่
เฮ้ย
นี่
จัดไปจัดไปพี่จัดไปพี่
เอาล่ะเราสามารถ reload โอเค
โอ้ย
reload อย่าลืม reload กระสุนนะครับ
มันน่าจะมีของจากตัวมันเนาะมันจะเฟี้ยวมาก
เฮ้ยพี่ผมว่า เราเดินทางไปดีกว่าป่ะพี่
ไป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 
อุ้ยมี
นี่ของพี่
กระสุน
อุ้ย
ของ
วันนี้ไงของของเป็นเหมือนแบบบังเกอร์ใต้ดินนะครับ
ของ
อันนี้ก็อะไรอะกัปตันผมเปิดนะโอชเบกระโดดอุ๊บอุ๊บ
เฮ้ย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 
เอามันเป็นยากับเงินนิดหน่อย
มันคือยาใช่ปะ
อ่านี่นี่พี่พี่พี่ supply อยู่กับผมพี่มา
นี่ไงนี่ไง supply supply
ขอบคุณมากเลย
เก็บเลยเก็บเลยโอ้โหไม่ปล่อยให้กูเก็บเลย
พี่เดี๋ยวผมเรียก supply ลงมาก่อน
รีบเรียกจังยาเพิ่งเพิ่งจะเพิ่งเอง
เอ้ยมันมีแค่กระสุนนะ supply อ่ะ supply มีแค่กระสุนนะ
มานี่
เอาละครับเราสามารถเรียก
เราเรียกจริง
supply ได้แบบนี้นะครับวิธีเรียกก็คือกด control นะครับแล้วก็คีย์ตามที่เขาขึ้นให้นะครับเราก็จะสามารถเรียกได้นะผมจะคีย์เป็น
ไม่เตรียมน้อง
ลง
ไม่เตรียม
ซ้ายลงบนแล้วก็ขวานะครับอ่าแล้วก็จะได้บอลมานะครับจากนั้นเราได้บอลมาแล้วก็เรียกมานะครับแบบนี้นะ
เครียดว่ะแม่งไม่ไม่เรียกแล้วทีหลังกูรอร้าน
ไม่ก็ได้กันทุกคนพี่
เฮ้ยของผมนะอันนี้ของผมนะขอร้องขอร้อง โอเคลงมาแล้ว เรียบร้อยนะอุ้ยได้ปืนได้ปืน
ขอร้องดิขอร้องดิขอร้องดิ ถ้าผมลอง supply ของตัวเองก่อนนะ กดผิดตัวแป๊บนึง
<laughs> ไม่กดผิดก็รู้ว่ากดผิด
แม่งเดินโดด
<laughs> เราแมลงมันมาแล้วนะมันได้ยินเสียงนะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเอาเลยเอาเลยพี่จัดแม่งเลย
จัดเลยแล้วกัน
เฮ้ยอย่าไป
นี
บอสมันอยู่ข้าง่ในนะ
จัดตามหัวหน้ามาตามหัวหน้ามา
จัดการจัดการเลยจัดการเลยจัดการเลยนี่เกลี้ยง
บอสมันอยู่ข้างในนะ
ไปไปตามหัวหน้ามาตามหัวหน้ามา
ไปวะหน้า
เอาละครับข้างในนี้ครับน่าจะเป็นตัวที่เราต้องมาจัดการนะครับเขาบอกว่าให้ตามหา
จัดดิ
Terminid Blast นะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงปะเฮ้ยนี่ไง
โอ้
มันมัน detect แล้วนะมันมันเห็นตำแหน่งกันแล้ว
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วพี่พี่พี่ ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
จริงเหรอ
นี่ไง
ใช่ใช่มัน detect
จริงพี่
ไม่ไม่ไม่ตัว
แล้วใช่ไหม
จริงพี่จริงพี่
นี้ยังเป็นพวกไก่ตัวลูกน้องอยู่พี่เอ้ยโอ้โหอย่างมันอย่างมัน
เออเราต้องผ่านลูกน้องก่อน โอ้ยต้องเข้าไปอีกนะน่ะอุ้ยตัวยังใหญ่ตัวใหญ่อยู่นะตอนนั้นน่ะ
เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีก เอ้ยระวังปืนนะระวังปืนยิงโดนกันนะ
โอ้ my god พี่
โอ้ยมันเยอะจังอ่ะ
ผมว่าผมผมว่าเอาระเบิด
ระเบิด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 ข้างในระเบิดข้างใน
พี่ข้างหลัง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 พี่ข้างหลังข้างหลังระวังหลังด้วยระวังหลังด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะพี่ยิงข้างหน้าไปเลยเดี๋ยวผมยิงข้างหลังให้พี่ยิง
โอ้ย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 
ถอยถอยทางถอยทางถอยทาง
ระวัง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 
แม่งเลยกูไม่กดตัวบี
เออ
แต่เวียไม่ถึงบี
นี่โอ้โห
วินภารกิจมันสำเร็จแล้วนะวินตอนเนี้ยมันเราต้องส่งเราต้องกลับแล้ว
เฮ้ยภารกิจสำเร็จแล้วเหรอ ภารกิจเสร็จแล้วนะครับนี่ครับวิธีเล่นเกมนี้ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าภารกิจต่อไปจะยากขึ้นนะเดี๋ยวไปแผนที่ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะต้อง หลบหนีโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันระเบิดได้ด้วยพี่โอ้ย
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจุดจุดสีฟ้านี่ปะเอาละครับตรงนี้ครับจุดทางออกนะครับเดี๋ยวเราเรียกยานมาเลยแล้วกันนะจะต้องขี่ตามนี้นะครับขวาขวาบนขวาซ้ายบนซ้ายลง อ่าทีนี้รอยานมารับนะครับอ่าระหว่างนี้น่าจะมีพวกกีกี้มานะพวกแบบสัตว์ประหลาดมาเสียงมันอยู่ใกล้นี่นี่นี่
ไม่ต้องห่วงเนาะ
สองอ๋อสองสองนาทีสองนาทีเออจัดมาเลยเลยกัน
นี่ข้างล่าง อืมอืม อืม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมันบุกมาข้างบนเหรอ
โอ
ทำไมเลือดลดอย่างนั้นอ่ะน้อง
เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโน่
โดนกันเองเหรอ
เออ
ยิงตัวเองหรือเปล่า
พี่มันอันนี้มันยิงไกลได้พี่
เออ
โอ้
จริงอ่ะ
มันมีตัวพ่นพิษมาได้เมื่อกี้พี่ใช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 ่
ใช่พี่ ใช่พี่
น่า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 
ยำหมา ตายเลย
อ่อนแอเกิน เฮ้ยพี่มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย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 
ตายซะตายให้หมดอ่ะ
เพราะว่า
โอ้ย โยนระเบิดระวังพี่ระวังระวังผมโยนระเบิดไปแล้ว ยี่สิบวิอีกยี่สิบวิ back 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 กูเห็นเลเซอร์กูเห็นเลเซอร์กูเห็นเลเซอร์โอ้โหมาเยอะมากครับระหว่างนี้โอ้โห พี่ระวังขึ้นมาก่อนพี่ระเบิดระเบิดมีระเบิดมีใช้ใช้ใช้นี่ชุบได้ชุบได้ชุบพี่ย่าได้มาพี่ย่า
พี่พี่จะมาแล้วมันจะมาแล้วจะมาแล้วพี่
โอเควิธีชุบก็เหมือนกันนะครับระวังนะพี่ยานลงทับหัวนะพี่
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพี่มันขึ้นมามันขึ้นมาเจอกันเจอกัน
มาแล้วยามาแล้วยามาแล้วพี่ย่ามาแล้วโอเค
โอ้โห ไอ้ตัวกลัวข้างล่าง
ขึ้นยาเลย
ยายลองพี่
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นยาเลยโอ้ไปอยู่แล้ว โอ้มาเยอะมาก
ไปด้วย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 
หลบหนีสำเร็จนะครับเรียกว่าตอนนี้ยังเบาๆอยู่นะครับเหมือนเขาทดสอบเรานะครับว่าเราสามารถต่อกรกับพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหโคตรเท่พี่เท่จัดเท่จัดเอาละครับตรงนี้เราสามารถซื้อปืนนะครับหรือว่าซื้อยานได้ตรงนี้นะครับปืนเหรอโอ้นี่ไงปืนนี่ไงมีตัวอย่างให้ดูด้วยโอ้
เออเออ
sniper
โหมี supply ให้เราซื้อด้วยนะครับ Eagle Starfing Run นะครับอันนี้ปล่อยขีปนาวุธบนอากาศอันนี้ก็เป็นยานนี่อัปเกรดยานปรับแต่งยานนี่โอ้ใส่จอใส่อะไรเข้าไปแต่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มฟังก์ชันอะไรเข้าไปให้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซื้อกันแล้วกันโอเคเหมือนเราจะต้องกลับไปที่ดาวเดิมนะครับเพราะว่าดาวเดิมเราต้องทำภารกิจให้ครบนะ เอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจุดนี้นะครับคือเรียกได้ว่าดาวดวงหนึ่งครับมันมีหลายจุดที่ต้องไปทำภารกิจนะ mission บอกไว้ว่าเราจะต้องทำลายล้างโรงฟักไข่นะเหมือนเป็นแบบไข่ของเอเลี่ยนลงหลุมกันเลย <laughs> ลงรูกันเลย <laughs> เฮ้ยไม่ดีอยู่ดีว่ะ <laughs> เอาละครับเดินทางลงมาถึงเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยมันสามารถ
ตรงเป๊ะเลย
เลื่อนได้โอเคมาแล้ว
อ่า ใช่พี่
เอาล่ะภารกิจของเรานะเหมือนจะมีสองจุดนะครับรอบนี้เดี๋ยวเราไปจุดแรกกันก่อนข้างหน้านี่เลยพี่ไปนี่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 
โอ้ไปแล้วอยู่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 ฝั่งนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง รีบจัดการพวกมันเลยนี่ นี่อุ้ยผมว่าผมเรียก supply มาก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะเยอะกว่านี้อ่ะลงซ้ายลงขึ้นขวาโอเค
ว้าว
เรียก supply มาก่อน จัดการเลยนี่แหละรังผมพวกมัน
อ้าว
เป้าหมายของเราคือกำจัดไข่นะอย่าไปไม่ต้องฆ่าเยอะมันเปลืองก็ได้ครับไอ้ปืนอ่ะ
ใช่พี่ เออว่ะ เอาละ supply ผมมาละ
เราทำภารกิจเราอ่ะ
ขอเก็บ supply ก่อน
เฮ้ย มันเฮ้ย
ไปเป้าหมายของเราเถอะไป
อุ้ยแม่งมันกัดพี่ทีเดียวเลย
ไม่เราต้องเราก็ต้องฆ่ามันอยู่ดีพี่
โอ้ยไอ้แบ็ค ไอ้แบ็คอีกแล้วไอ้แบ็คมันฆ่าพี่อีกแล้ว
พี่พี่พี่ใจเย็นๆนะพี่ใจเย็นๆไว้ก่อนนะพี่
พี่วิ่งตัดกระสุนมันเองหรือเปล่า
ไม่พี่
ตัดอะไร
ผมผมไม่ได้ยิงอะไรเลยพี่
มันคือแบ็คคุง
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไอ้คุ้ง
ยิงเลยโอ้โห
พี่ไม่ได้อะไรเลยพี่
โคตรมันโอ้โห
ตายมันอะตายมันอะอันเนี้ย
โอ้ย เติมเลือดก่อนช่วยด้วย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 
ตราบใดที่อยู่ลวงลังมันแล้วยังไม่ฆ่าไข่มันออกมาอย่างเงี้ย
ชุบเขาก่อนนะชุบเขาก่อนได้โอเคชุบพี่ย่าก่อนนะครับพี่ย่าเหมือนจะโดนลูกหลงจากแบ็กนะโอเค
ยังมีระเบิดปะไปเอาจากไข่ก่อนก็ได้มั้งคืออีกสองคนไม่ถ่วงเวลาก็ได้อะมันจะได้แบบอันนั้นอ่ะเพราะอย่างนี้จริงๆมันก็ไม่สิ้นสุดอ่ะ
เออ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวถ่วงเวลาไว้ก็ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปกำจัดไข่ให้พี่ย่ามาพี่ย่ามาพี่ย่ามาตามผมมาตามผมมาตามผมมาโอ้
โอเค
เดี๋ยววิ่งก่อนละ
ยข้างหลังมาแล้วไข่อยู่ข้างในไข่อยู่ข้างในพี่ไข่อยู่ข้างใน
ในกางเกง
ไข่ในกางเกงอะไรอ่ะโอ้โห ตัวแม่มันยังอยู่เลยตรงเนี้ยตัวแม่มันน่ะนี่ไงเนี่ยรังไข่มันนี่โยนเข้าไปโอ้ยไข่มันโคตรเยอะนี่ไงระเบิดไปแล้ว
แป๊บนึงพี่
โอ้หลายหลายฟองด้วยน้องมี <laughs> มีมีมีครึ่งหนึ่ง
เออยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยโอ้โหใครโยนระเบิดเข้ามาวะเนี่ยไอ้แบ็คโอ้ย
โอ้ย อ้า
โยนหินล่าสุดอะโยนหลง
เออแล้วกระสุนยังเหลือปะเนี่ยโอเคกำจัดไข่ก่อนนะครับนี่
หลังหลังมาเต็มเลยหลังมาเต็มเลยหลัง
หมดแล้วหมด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มาเต็มเลย
แล้วหมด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 แล้วไข่หมดแล้วก็หมดแล้วออกออกเลยออกเลยออกเลย
เคลียร์
กระสุนก็หมดเหมือนกัน
กระสุนก็หมดแล้วไปหา
เรียก supply เรียก supply เออออกมาแล้วเรียก supply เลยใครบาดเจ็บอย่าลืมเติมเลือดด้วยนะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่รังที่สองนะครับขออนุญาตไปฟาร์มก่อนแล้วกันโอ้ยนี่ไง supply เอาละ ขออนุญาตเลยโอ้โหได้อะไรมา supply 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 supply
ขอดูเลย แม่ง
อ่ามายังเหลืออีกสองอันสองอัน
โอ้ my god
อุ้ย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 โอ้โหพี่อะไรระเบิดไม่รู้ข้างหลังอะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ถ้าเราออกมาช้ากว่านี้นะย่า
โหบรรยากาศมืดมากครับเหมือนเราจะมาถูกจังหวะเป็นจังหวะมืดอีกแล้วนะอันนี้รังที่สองหรือเปล่านะนี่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 ใช่ใช่ใช่โยนระเบิดไปก่อนก็ได้นะผมว่า
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โยนระเบิดเข้าไป
ไม่ทันแล้วจัดการอะไรอ่ะ
นี่เออโอ้โหได้ผลอยู่นะได้ผลอยู่นะแล้วก็เรียกเป็นสไตร์มานะครับโอ้โห
โอ
แล้วก็
้ยเบิ่มเบิ่มเลยโอ้
โยนเข้าไปอีกลูกหนึ่งนี่
แป๊บนึงพี่
เยอะจังอ่ะ
ระเบิดนิวเคลียร์
ไปขวาขวามันมันจะมันจะเป็นมาขวามันจะเป็นขวา
ลงมาเลยโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะอ้อมซ้ายนะไปกำจัดไข่ที่เหลือนะครับอ้อมมาทางนี้แล้วก็ยิงไข่ นี่ครับ อีกประมาณเก้าฟองนะอีกสามฟองอีกสามฟองอยู่ตรงไหน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวดูที่ข้างบนมีอะไร
สามฟองอีกฟองนึงอีกฟองนึงอีกฟองนึง
ไปอีกสองฟอง พี่เคลียร์แล้ว
พี่วินระวัง
อีกฟองนึงอยู่ตรงไหนวะ นี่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 โอเคโอเค
ฟองหนึ่งเคลียร์แล้ว
โอเคไม่ใช่คอมพิว
เรียบร้อย mission complete ต่อไปนะครับเราไปที่ยานกันนะครับ Return to comfort zone อุ้ยอุ้ยโซนนี้มีพิษโซนนี้มีพิษโซนนี้มีพิษอ๋อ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 เดินเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินเดินเดินกลับมาทางเดิม
ต้องเข้ามาที่เข้ากลับมาที่เดิมที่เดิมเนี่ย รีบไปก่อนไหมเดี๋ยวมันระเบิด
เออ
นั่นไงกูว่าแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยน้องชุบเลยมึงโยนพี่ย่าเข้าไปข้างในอ่ะเออนั่นแหละ
อ่าแล้ว
สวยที่ดูมันทำ
แบล็คแบล็คระวังระวังชุบไกลๆกว่านี้น้อง
อ้า วจะช่วยจะช่วย
ไม่เป็นไรพี่ผมเลือกที่ลงเองได้
โอเค
ดีดีนะที่ผมออกมาอีกฝั่งนึง
ถึงจุดแล้วเอาล่ะเดี๋ยวจะเรียกมานะครับลงขึ้นซ้ายลงซ้ายบนซ้ายโอเครอสองนาทีนะครับกว่าจะลงมานะครับ
กระสุน
อุ้ยหลัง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 เยอะ
โอ้
ระวังพี่ระวังพี่ระวังพี่ใจเย็น ข้างบนพี่ พี่วินระวังนะผมโยนนั้นไป
วางนะ
ถ้ามึงโยนมาตรงเนี้ยกูก็ตายอ่ะไหนวะ
มันแรง มันแรงนะพี่นะเสียงแดงอะเสียงแดงอะ
โอ้โหแม่งโยนอย่างใกล้เลยดูดิโอ้ยมึงไม่โยนไปบอกเร็วกว่านี้นะน้อง
ชิวพี่ชิว
โยนไปโยนไป
เอาพี่ยากพี่ทำไมชอบมาทำไมพี่ชอบมาตัดกระสุนผมวะพี่ผมถามจริงเหอะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่อะ
โดดหนีดิ
ไม่อยู่ไม่อยู่เฉยๆไม่อยู่เฉยๆพี่
แย่งกันเถอะงั้นเราอะ
แยกกันอยู่เถอะนะ
แย่งกันอยู่เถอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่ามาแล้วตอนยานจะลงแม่งมันต้องมาเยอะแน่
โอเค ยามาแล้วครับ
ระวังทับนะย่าระวังทับกูบอกว่าระวังยานทับ
เฮีย
ไม่กดตัวบีไม่กดตัวบี
กูไปแล้วกูไปเลย
ไปชุบด้วย
อย่างชอบ
กูไปเลยดีกว่าแม่งยานมาแล้วยังแบบไม่โดนอะไรอยู่ไม่รู้
มาสี่กับสามอ่ะ
เวียนจริง
เอาไป
ขอยากกันเลยแม่งไม่ไหวแล้วแม่งเยอะเกินอ่ะอ้าวกลับมาสาม
อุ้ยกับว่าสาวอุ้ยอะไรอ่ะอีกคนนึงอยู่ไหนโอ้
เอ้าทำไมกลับมาสามอ่ะ
เมื่อกี้พี่แบบว่าดึงดึงให้และล่อให้ให้ทุกคนหนี
ยคนนึงอยู่ไหนโอ้ โห
ดึงอะไรดึงยานเหรอเอาเราดูเหมือนว่าตอนนี้ผมจะซื้อได้แล้วนะครับมีเงิน สามพัน อาร์ นะซื้อเป็น อี เอ ที ขีด สิบเจ็ด นะครับอาวุธ anti-tank นะครับเอาไว้แบบสู้กับของใหญ่ๆแล้วก็พวกอ่าแท้งพวกแบบหุ่นยนต์รบอะไรพวกนี้นะประมาณนั้นนะจัดการซื้อเลยได้มาแล้วเอาละครับภารกิจต่อไปนะครับเหมือนเราจะต้อง protect นะครับป้องกันฐานนะจากพวกต่างดาวเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับโอเคลงรูลงรูลงรูแล้วก็ผมจะเอาปืนใหม่ไปด้วยนะครับ
ไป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 ลงให้ถูกนะลงให้ถูกนะ
เอาล่ะรอบนี้นะครับเราต้อง
เอ้
อย่างแป๊บนึงแป๊บนึง
ป้องกันฐานนะ
ย
จนกว่ายานจะมารับ
โอ้โห
เราต้องคิวทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวพี่เอาล่ะผมจะเรียก
ลงแบบปิ๊บ
supply ก่อนเลยนะครับปืนใหม่นะที่เพิ่งซื้อมานะครับซ้ายขึ้นแล้วก็ซ้ายโอเค โยนไปเลย พี่รีบเรียกก่อนที่มันจะมานะ
เอ้ข้างข้างบนมี
เออมาแล้วน้องแบ็คมาแล้ว
มันมารอบๆแล้วพี่ดูจากแผนที่ได้เอาละผม
พี่พี่เยอะเลยพี่เยอะเลยพี่
อ้าว
ได้มาแล้วครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้โหโอ้มันบินได้มันบินได้พี่มันบินได้
เย้น้อง
ไม่เป็นไรพี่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 
โอ้ยผมอยู่คนเดียวด้วยทางเนี้ย
มันก็แค่เป็นปีกพี่มันแค่มีปีก
นี่ไงเนี่ยโอ้โหมันกระโจนใส่เลยแล้วก็สัตว์พวกนี้จะมีจุดอ่อนนะพี่บางทีอ่าเรายิงอ่าอย่างเช่นขาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะล้มเองใช่ปะยิงแค่ขาก็ตายแล้วพี่อุ้ย
ไปช่วยพี่ฝั่งนู้นก็ได้
อ้าว
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่นี่ไงโอ้โหมันพังฐานได้ด้วยพี่อย่าให้มันเข้ามาพี่อย่าให้มันเข้ามา
ยากผมว่าผมว่าไป
โอ้ย
เออตาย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 ไปก่อนกู
พี่
ไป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 
อุ้ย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 
วิ่งมาวิ่งมา
พี่ไปพี่ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมาพี่
อุ้ยอุ้ย หนีอยู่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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่อ๋อพี่เอาลูกซองมาใช่ปะล่ะ
เอาละเจอบาซูก้าพี่หน่อยเป็นไงตูมโอ้เยอะมากเยอะมากตรงพี่อะเยอะมากเยอะมากมาแล้วบินมาแล้วพี่บินมาแล้วบินมาแล้ว
ย่าย่าระวังย่าระวังกำลังบินมาหามึง
โอ้ยกระสุนผมหมดกระสุนผมหมด โอเค
อุ้ยระเบิดใครวะ
พี่อยากกลัวเฮ้ยพี่พี่มันมาพี่
ลงซ้ายลงบนซ้าย
เออ
พี่โอ้โอ้เกือบ
โอ้
ตายซะ
ไอ้
ตายหลักกู
โอ้ย โอเค
ดีนะที่ยิงช่วย
โอ้ย่ากูโดนนัวมาก
เออเออต้องต้อง
นี
ย่า
ต้องต้องช่วย่แพ้ก่อนต้องช่วยแพ้ก่อน
ผมต้องจัดการฝั่งนี้นะครับส่วนพวกพี่ไอ้นะครับก็จะจัดการฝั่งนู้นนะแบ็คจัดการฝั่งขวานะใกล้จัดการฝั่งตัวเองเสร็จแล้วก็แบบหันไปช่วยเพื่อนได้นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
ฝั่งเรายังไม่มาย่า
นี่ไง โดดได้ด้วย
ไปฝั่งนู้นก่อนไหม
อุ้ย อุ้ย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 
เออย่าฝั่งเราบอสมาย่าตัวอย่างใหญ่มึงยิงดิ
ฝั่งไหนพี่
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วพี่ชิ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 วพี่ไหว
ฝั่งเรานี่แหละน้อง สวยสวยสวย
เอาพี่วินพี่วินมี
พี่ไหวปะ
ได้พี่ได้ได้สองสามตัว
หลังหลังหลังร้อยหกร้อยหก
นี่ไง เฮ้ยพี่มันกระโดดมาโอ้โห
โอ้
เฮ้ยพี่ผมกระสุนหมดพอดี ยิงแล้วยิงแล้วกระโดดมาอีกแล้วกระโดดมา
ได้ปะได้ปะ
เกือบ
อีกแล้วโอ้มันมีตัวกระโดดโอ้
ยิงแล้วพี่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 พี่วินได้ปะ
ย
อย่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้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 
ได้นะได้นะพี่ยิงเลยกลัวโดนลูกหลง
โอเคโอเคโอเคโหกระโดดมาตั้งแต่นู่นอ่ะข้างนอกอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยตรงพี่ยาตัวใหญ่เลย พี่ระเบิดพี่พี่ระเบิดพี่ต้ม
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ฝั่งนู้นเยอะมากเยอะมากเยอะมากฝั่งพี่ย่าระวังไอ้ตัวโดดอ่ะตัวโดดมาโคตรไวอ่ะ
<laughs> โอ้ยเยอะมากเยอะมากพี่เยอะมากตัวพี่ยา
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดหมดทุกอันเลยว่ะ
อ่าชนะแล้ว
โอเคเรียบร้อยนะครับหมดพอดีนะครับทีนี้เรารอเครื่องบินมารับเรานะครับแย่แล้วพี่ระหว่างนี้
เออ พี่พี่ต้องผมต้องผมต้องผมมีต้องผมมีพี่
เออ
พี่
อ่า
สวัสดีครับ
พี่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 โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มากระสุนมาต้องกระสุนต้องผมพี่วิน
ได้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 
ระวังระวังผมโยนไอ้ไอ้ระเบิดไว้ตรงนั้นนะอย่าใครเข้าใกล้จุดแดงนะแดงแดงอ่ะ
อันนี้ อันที่สองคือคือตะไคร้กระสุน
โอ้โห ใช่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 พี่ว่าจะเรียกอยู่ตอนแรกอะ
ส่วนโลมากต้องไปเอากระสุนก่อน
อย่ามาแล้วอย่ามาแล้วอย่ามาขึ้นเลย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 
ลองยาแม็กลองยาแม็กลองยาน้อง
พี่ยุบก่อน
โอ้ย
พี่บอกลองยา
ยุบก่อนพี่ยุบก่อนยุบก่อนพี่ยุบก่อน
โอ้ย
เอออย่าเพิ่งขึ้นเด้ออย่าเพิ่งขึ้นเด้อพี่อย่าเพิ่งขึ้นเด้อใจเย็นไว้เฮ้ยมันมันมัน
อย่า
ไปเว้ยไปแล้วเว้ย
มีมันมี
ไปเว้ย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 
อ่าสวยพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ยเนาะ แม่งเหมือนมาทำมาอยากแล้วก็จากไปอ่ะ
พี่อาบิวไง
ไปเว้ยไปแล้วเว้ย
มีมันมี
ไปเว้ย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 ผมคอยตามง่ายด้วยดิคนอะ เอาละครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใครอยากให้เราเล่นต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะเกมนี้ก็เกมยิงมันๆนะครับบนดาวนะซึ่งยังเหลือภารกิจอีกเยอะดาวที่เราจะไม่ไปอีกเยอะตามที่เห็นเลยนะครับดาวเดียวนั่นก็ภารกิจเพียบแล้วนะครับสี่ ห้า หกภารกิจเผลอๆเป็นสิบภารกิจด้วยซ้ำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องพอไว้นี่ก่อนนะครับฝากลิงก์ที่ขอใต้คลิปด้วย community ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ปิดจริงด้วยไม่เตือนอะ
ล้อเล่นล้อเล่นปะเล่นต่อเล่นต่อเลยนะ
อืม
ออกเกมละ
ปิดขนาดนี้แล้ว